สวัสดี FC ทีมงานพญางั่งและสมาชิกที่เข้ามาใหม่ แหกโค้งฉลากรัฐบาลไทย ฉลากสัญจรหอโหวต101 จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 กันยายน 2567 คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลการเล่นพนันเป็นอบายมุขใช้พิจารณญาณมีความเชื่อมั่นกันนะครับ ผลงานและผลเลขของวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ฉลากนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินครบรอบ 2 ทศวรรษที่แปลไว้ให้กันนะครับ ตัวเจาะนะฮะ 820 867 นะครับผลเลขที่ออกก็คือ 867 ก็โชคดีกันนะครับแตกโพะได้ทั้งรูท8 6 7 แล้วก็ 82 ก็ยินดีด้วยนะครับ แหกโค้งฉลากรัฐบาลไทยวันที่ 1 กันยายน 2567 มาดูปกฉลากนะครับปกฉลากสัญจรวันนี้ งวดนี้นะฮะไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ด ฉลากสัญจรหอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ดรูปหอโหวตเด่น อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2567 ฉลากสัญจรงวดแรกนะครับจังหวัดสงขลากันนะฮะสัญจรนะครับจะมี 7 มี 3 มี 9 นะครับมีตัวหนังสือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับของจังหวัด สงขลาที่ออกกัน ครั้งที่ 2 ต่อนะฮะฉลากสัญจรไปกันที่จังหวัดชัยนาทนะครับ มีเขื่อนเจ้าพระยานะครับขึ้นมางวดนี้ก็ยินดีกับทีมเรานะฮะ 42 กันตรงๆก็เห็นนะครับก็จะมี 3 มี 5 มี 9 ฉลากสัญจรนะครับมี 4 มี 2 กัน ส่วนการแปลนั้นเดี๋ยววันหลังจะรวบรวมให้อีกครั้งนะครับกับฉลากสัญจรที่แปลให้ อันนี้ย้อนกลับไปดูวันที่ 1 กันยายน 2566 นะฮะฉลากสัญจรเหมือนกันของปีที่แล้วสะพานมัคคานะฮะรัตนมัคคานะครับจังหวัดสระบุรีก็มี 47891 ตัวนี้จะเอามาออกกันอีกไหม นะครับ ก็เลขดีๆนะฮะของงวดที่แล้วก็ดูเป็นแนวทางก็จะมีตัวเลขสีแดงสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ที่ปกฉลากก็จะเป็นสะพานรัตนคาสี ฟ้าฟ้าน้ำเงินเหมือนกับหอโหวต101แล้วก็ตัวเลขตัวหนังสือสีแดงจังหวัด101เหมือนกันนะครับ แต่หลังจากพี่พิจารณากันแล้วนะฮะ ตัวเลขหรือตัวหนังสือที่เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั้น จะเป็นตัวเลข2ตัวล่างที่เอาไปออกกันแล้วสีแดง นะฮะจะเอาไปออกเป็นเลข3ตัวบนกัน เรามีหลักแล้วนะครับเราตั้งหลัก ก็คือฉลากสัญจรจังหวัด101กับหอโหวต101เราจะแยกกันนะครับ แต่รอบนี้จากการพิจารณาแล้วนะครับ จะมีตัวแปรเข้ามาของ101มีคำถามว่า จังหวัดร้อยเอ็ดการรวบรวมให้เป็นหนึ่งในความเจริญนั้น มาจากไหน ใครเป็นผู้สร้าง หรือผู้กระทำนะครับเพราะเราตกคำว่าสัญญีคือ การ เพิ่มเติมตกแต่งนะฮะตัวนี้ขาดหายไป หอโหวต101หรือ101นั้นนอนหลับครับแต่คำว่า101ยังติดยังมีตัวแปรเดี๋ยวจะลองมาวิเคราะห์ว่าตัวแปรนั้นเข้ามาอย่างไร นะครับ101การที่จะให้เจริญรุ่งเรือง หรือว่า รวบรวมนั้นต้องมีเกี่ยวกับผู้คนหรือคนสร้างไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ก็ดีบุคคลก็ดีนะครับจะ ต้องเข้ามาเกี่ยวพัน อันนี้จากการแปลของปกฉลากนะฮะฉลากสัญจรครับสัญจรก็คือ3กับ7หอโหวตมี4กับ8นะครับจังหวัด101ก็491ไปกันเร็วๆนะครับ ก็ที่เจาะกันไว้ให้นะฮะ ก็ยังมีเชื่อมั่นเหมือนเดิมครับ สัญจร101รอบนี้ถ้าไปกันตรงๆแบบนี้ก็คือ749 741นะครับตัวรองก็คือ941 719กัน2ตัวบนของ101ก็คือ49 41นะฮะที่เป็นตัวเด่นไว้ให้มี19 71 79เป็นตัวรองนะครับขอโหวตอย่างที่บอกครับมั่นใจครับ4มี4นะฮะ44 84นะครับ2ตัวนี้ตัวเด่นรองก็74 84กัน แล้วอย่างที่บอกนะครับตัวแปร ที่จะทำให้ร้อยเอ็ดเจริญรุ่งเรืองเป็น ประตู11ประตูสู่ทิศทางต่างๆนั้น ในการรวบรวมก็ต้องมีผู้กระทำหรือผู้แสดงก็คือคนนะฮะปกติเราจะมองกันเป็นเลข6กับ5ตามโบราณตามสูตรครับ9กับ6ตัวเดียวกัน ที่จะต้องมาเพิ่มเติมหรือเป็นตัวแปรของเรานะครับเพราะฉะนั้นเจาะกันเลยฮะ จังหวัดร้อยเอ็ด3ตัวฟันกันที่749 741 691แปรที่เข้ามานะครับมีตัวรอง941 764 694และก็ตัวกันนะครับ164 719 594ก็ลองไปพิจารณากันดูนะฮะกับ3ตัวก็ขอให้ปังๆกับตัวเจาะในสี่เหลี่ยมนะฮะ2ตัวก็เน้นกันที่49 41ใครชอบลองชอบกันก็ติดกันไว้นะครับสำหรับ2ตัวบน แล้วหอโหวต101นะฮะอย่างที่แจ้งครับมั่นใจ4 4 4 4 8ถ้าจะเบิ้ลมาแรงนะครับ88แถมให้แล้วก็มีการ74 78ส่วนเลขไทยทำทุนนะฮะ
มากินไก่แล้ว
ก็อย่างที่เห็นกันนะครับไปแคปกันดูก็ใกล้เคียงกับเลขดังกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้แนวทางกับแหกโค้งเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ให้มันปังๆโดนๆแตกๆเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์เปรียบเทียบหรือตัวเลขที่ชื่นชอบก็ขอให้มีความเชื่อมั่นกับการแปลปกฉลาก นะครับเลขไทยเลขทำทุนอีกครั้งนะครับ987 687นะฮะตัวเด่นของเขาของทีมงานเรามี984ตัวกันนะครับ873 2ตัวก็ตรงกันนะฮะ94นะครับ94กับ87ตัวกันก็86 97 98กันแล้วยังมี93ชื่นชอบตัวไหนตรงใจตัวไหนนะครับลองพิจารณากัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี กับ เลข